Tell me that you love me, tell me it was worth it. All the pain you
เอานะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณก็อยู่กับผมเดลต้ารันนิ่งครับและแน่นอน วันนี้ผมไม่ได้มาแบบธรรมดาโอเค วันนี้ผมก็จะไปเที่ยวทะเลสาบซอกกาว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการเที่ยวของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอ้พระเจ้าโอเคนะครับผมอ่าก็วันนี้นะครับอืม คุณป้าของผมนะครับ จะพาผมไปเที่ยวนั่นเองอ่าไปรถยนต์กันนะครับผมบอกเลยไปรถยนต์โอเคนะครับก็อ่า บอกก่อนเลยว่าจะไม่ไม่มีการใส่กางเกงในเล่นน้ำนะไปเที่ยวในครั้งนี้นะเพราะว่าตามจริงอ่ะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออไงมันสุดไม่ได้นะมึงเข้าใจไหมมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไอสัตว์แล้วกูใส่กางเกงในเล่นน้ำแล้วก็แม่งคนจะมองกูแปลกๆแล้วพอคนมองกูแปลกๆก็จะมีผู้ชายสองสามคนลากกูออกจากสถานที่เพราะว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมนั่นเองโอเค นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับรับชมคลิปนี้ให้มันสนุกสนานนะครับก็เอ่อ ทุกคลิปวิดีโอของผมนะครับก็เป็นการเก็บแบบว่าพวกความทรงจำนะครับอ่าเอาง่ายๆบันทึกและแบ่งปันนะครับ อ่าไม่ได้มีเจตนา อย่างอื่นเลยนะครับผมโอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไป กันเลยครับ Let's go
Grab my hand and we could work on letting go your fear.
ร้อนและอุ
I could take you anywhere but here. Let's run away from all our pain and wipe away those tears.
ไปรับไอ้
อืม ครับครับ
ซับที่ไหนเนี่ย
ตรงสี่แยกปราสาท เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นไปร้านช่างแจง
ยูเทิร์น
Clear, I know, I know, we're just running around, yeah. Let's go, let's go, far away from this town, yeah. I won't, I won't ever let you down, yeah. So please don't, please don't ever let me down, yeah.
ไปไปไปเที่ยวเที่ยว
ขนมไปแล้ว
เออไปแล้ว เอ้ยก็ฝากรถไว้นี่ก่อนนะ
มันยังไม่ได้ซื้อของซื้อเลย
ฮะ ยังไม่ได้ซื้อของเลยวะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเก้าโมง
ใช่ปะ เออ แล้วเองมาทำอะไร
มาเรื่อยเลย
มาเล่นเหรอเนี่ยเนี่ยเขาจะไปกันแล้ว มันมันไม่มีคนถือกล้องให้ไงประเด็นนะเออ นี่แหละ
A few moments later.
ไป นั่งนั่งนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ คุณทราบครับยินดีต้อนรับครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ คุณทราบครับทำไมถึงรถยังไม่เสร็จครับ
เขามาหาของ
ท่านผู้ชมนี่ครับห้วยระไซน่าเล่นมากเลย คือแบบบัวเยอะมากเลยครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับผม ต้อยครับรู้สึกไงกับห้วยระไซบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้น
รู้สึกตื่น จี
ใส่แล้วขับเข้าป่า
เออนะครับเข้าป่า จังหวะนี้ครับ G G จี พี เอส พาพาทัวร์นะครับผม Amazing หิ่งห้อยเลย ครับท่าน นี่นะครับพี่หมูนะครับคนพาเที่ยวของเรานะครับผม <laughs> นี่คุณป้าสุดสวยของผมเองนะครับผม นี่คุณแม่นะครับ ซับพุงนะครับแล้วก็ไอ้หนูนะครับผม เจ้า เดลต้าแล้วนี่ครับเอานะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเอ่อแพ หน้าล้นนะครับโอเค ก็เขาบอกกันแล้วใครที่จะมาที่นี่ก็คือต้องหาเบอร์โทรไว้เยอะๆแล้วโทรจองก่อนนะครับผมเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาตอนมาแล้วต้องวิ่งหาแพนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับแต่ก่อนไปขอ backflip สักนิดสักหน่อยนะครับผม
ถอดเสื้อเล่นได้ไหมครับถอดเสื้อเล่นได้ไหมเสื้อเสื้อตัวนี้
ฮะจะใส่ชูชีพอะฮะ
อ๋อครับ
ได้ครับแต่ว่าต้องใส่ชูชีพครับ
ครับ
I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car, hit the road and drive real far. Put that record on we like. Oh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close and come back this far. So reach for the stars, 'cause we're aiming high.
ご飯は美味しいですか？
เย่อร่อยมากเลย
じゃあ、
อร่อยมากเลย สนุกมากเลย
そっかそっか、いいですね。
ผมไม่ได้ลงน้ำมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ห้าหกปีแล้ว
本当か。わかっ
You've been feeling down. You lay awake.
อ่า ซับคุงครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกหนาวครับเริ่มเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้ว <laughs> ให้ตายสิโรบิน
อืมน้ำเข้าตาด้วย
เอ่อ
โอ้โห
ห้วยห้วยระไซสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่า
Reach for the stars, 'cause we're Aiming high.
เออ มันไม่ช่วย มันไม่ช่วยเนี่ยซับเนี่ยถ้าได้แพรแบบเนี้ยทำ double backflip ได้เลยเนี่ย ก็เจ๋งเลยแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้มาแบบนี้ก่อนครั้งหน้าค่อยมาแบบสุดจัดประหลัดบอกอะไรประมาณนั้น
อืม
<laughs> ขนาดมีชูชีพกูยังจะจมเลยกูว่าถ้าไม่มี
อืม
ชูชีพเนี่ยน่าจะดีกว่านะ อ่ะ โอเคครับครับคุณรู้สึกยังไงกับเอ่อห้วยระไซบ้างครับ
เออรู้สึกสนุกนะ
อืมรู้สึกสนุกนะ
อืม
มันก็เหมาะกับการเอ่อมาเที่ยวเอ่อช่วงหน้าร้อน summer ของคนทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ว่า มันก็ติดอยู่เรื่องเดียวนะครับผม ชูชีพจะฆ่ากูอยู่แล้ว <laughs> ตายสิโอเค ครั้งนี้ก็มาแบบไม่สุดนะ ไม่ได้เล่นอะไรนะครับผมแค่ว่ายน้ำเนาะ
อืม
Wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
นี่นะคะ ยืมเป็ดเพื่อนบ้านค่ะ เป็ดปิ๊บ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  อ่ะตอนนี้หันมา
ขอขอเล่นเล่นได้ไหม
ได้เลยได้เลย
กระโดดกระโดด
<laughs>
อ่าฮะ หมดแล้ว อ่าโอเค เอานะครับผมก็พี่ๆเอาใจดีมากเลยนะครับ ให้เราเล่นได้โอเค เดี๋ยวเราจะทำเอ่อ double back นะครับ คือท่านี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ว่าผมทำได้ไหมแต่ว่าคิดว่าต้องได้แหละ นะครับผม ไปกัน เสียว โคตรเสียว พอแล้ว ขอบคุณครับ แต่ว่าทำได้อยู่นะใช่ไหมครับ ทำได้อยู่ เออ โอเคนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye さよなら ไป